เอาละวันนี้ก็จะมาสอน วงนะครับ สอนวงทำวงคนเดียวนะฮะ หลายคนถามผมบ่อยมากจนเบื่อแล้วนะฮะ ก็คือว่า ก็เลยจะ มาทำให้ดูเลยนะฮะ ตอนแรกก็คือเราต้องมีคัมภีร์ย้ายสถานที่ซะก่อนนะฮะ แล้วก็คือเราต้องไปเซฟไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งก็ได้ที่ไหนก็ได้ครับเซฟไว้เลย ตอนแรกนะครับ บันทึกตำแหน่งเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้เราลากให้ มันมาอยู่ตรงนี้ครับให้ปุ่มยกเลิกมัน มาเสมอกันนะ มันจะกดได้เป็นอย่างเงี้ย ทีนี้วิธีการทำก็ง่ายๆครับ ก็คือ เรากดอันนี้เปิดหน้าต่างย้ายมาปุ๊บกดเปลี่ยนชื่อกดยกเลิกไปครั้งหนึ่งมันจะเดินได้นะฮะมันจะเดินได้ ทีนี้เรากดวงไปเลยปุ๊บ กดปิดจะเห็นได้ว่ามัน จะเดินมาจะวงได้ ทีนี้ เราก็ กดวงปุ๊บปิดให้ตัวมันยืนเฉยๆแล้วก็กดเปลี่ยนชื่อยกเลิกครั้งนึงเดินเข้าวงปุ๊บ แล้วก็ แค่นี้ฮะง่ายๆไม่ยากซับซ้อนเลยนะฮะ สำหรับการสอนก็จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ